อันนี้จะอยู่ตรงนี้นานขนาดไหนอะ มุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หนึ่งสองสาม
ฮะฟิล์มหมด ฟิล์มหมด
ฝีมือฝีหมดครับ
พอดีเลย นึกว่าจะไม่ออกอีก
Summer ชุด layer เดียว ไม่ไม่ต้องรีบเปลี่ยนนะ รู้ว่าดีใจ นี่คืออะไรอ่ะ
hammock ไงเขาเขียนอยู่ว่าเปล
ผมอ่านว่าไปเมื่อกี้ ใช่ครับ เอาไปดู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 
แล้วเราจะได้เล่นด้วยกันไหมเนี่ย
อยากเล่นปะล่ะ
ก็อยากนะ
อ่ะไปไปไป
อยากจับคนกดน้ำ
อืม แหมพอเห็นตัวเองเป็นทีมชาติเขาหน่อยก็เล่นอะไรกับน้ำเนี่ยเอาเลย
<laughs> เออ
เครื่องเล่นเขาเยอะเหมือนกันเรียกว่าอัดแน่นมาเลยมีหลายโซนให้เลือกด้วยอัดแน่นขนาดไหนเอ่อประมาณนี้
เออ ใช่อัดแน่นขนาดไหนอะ <laughs> แต่ว่า
ไม่เด
เออช่างมันเถอะอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องอ่ะ
ครับผมใช่ครับ นี่
ชี้อะไรชี้ตรงนู้น
อ๋อนุ่น
แต่ว่าห่วงยางมันดูแกมอยู่นะ
ในห่วงยาง
ห่วงยางใสๆอ่ะ
นั่นไง
ใช่จริงๆอยากนั่งเล่นห่วงยางมากเลยนะ
มันมีแบบอันนั้นปะ
นั่งนั่งนั่งห่วงยางแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆตามน้ำตกอ่ะเอ้ยตามน้ำวนอ่ะ
ตามน้ำตก
อะไรนะครับ เราคิดเองไม่ได้อยู่แล้ว